วิทยาศาสตร์และอวกาศยังคงเต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ ที่รอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบ วันนี้ช่อง World of Science ได้คัดสรรข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากกันในสไตล์พอดแคสต์เพื่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนนอนแบบชิลๆแต่ได้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และอวกาศ แต่ก่อนจะเริ่มเรื่องอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทั้งนี้เพื่อนๆยังสามารถสมัครสมาชิกกันได้อีกด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วเรื่องที่เราจะพาไปสำรวจกันในวันนี้ก็คือ
ตำนานแมงป่องแห่งท้องฟ้าและการล้มของนายพรานโอไรออน บนท้องฟ้าอันมืดสนิท มีเรื่องราวที่มนุษย์เล่าขานมายาวนานเกินกว่าพันปี โอไรออน นักล่าผู้กล้าหาญกลายเป็นสัญลักษณ์ของความท้าทายที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่ในเงามืดของฟากฟ้ายังมีอีกพลังหนึ่งที่คอยเตือนมนุษย์ถึงความอหังการ แมงป่องแห่งเทพีไกอา ผู้เป็นเงาแห่งการลงทัณฑ์ถูกยกขึ้นสู่สวรรค์เพื่อเตือนใจ นี่คือเรื่องราวการปะทะของสองผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยพบกันบนท้องฟ้าเลยชั่วนิรันดร์ โอไรออนคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญที่มนุษย์โบราณยกย่อง เขาคือนักล่าผู้เอ่ยวาจาท้าทายธรรมชาติอย่างไม่หวั่นเกรง คำประกาศของเขาสะเทือนขึ้นไปถึงสวรรค์และผืนดิน และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ เทพีไกอา มารดาแห่งแผ่นดิน รับรู้คำอวดโอของโอไรออน เธอเห็นความหยิ่งผยองที่อาจทำลายสมดุลของธรรมชาติ จึงตัดสินใจส่งผู้ลงทัณฑ์ที่เล็กแต่ที่สุดขึ้นจากผืนดิน แมงป่องยักษ์ถูกปลุกให้ถือกำเนิดเพื่อสั่งสอนนักล่า เมื่อโอไรออนพบศัตรูตัวเล็ก เขาหัวเราะเยาะด้วยความมั่นใจ แต่เขาไม่รู้เลยว่าเหล็กในของมันคือพิษแห่งสวรรค์ เพียงการโจมตีครั้งเดียวก็ทำให้ร่างยักษ์ของเขาสั่นคลอน จุดจบของเขาใกล้เข้ามาอย่างไม่อาจหลบหนี เหล็กในของแมงป่องแทงทะลุร่างโอไรออนอย่างเฉียบขาด นักล่าผู้เคยเชื่อว่าตนฆ่าได้ทุกสิ่งจึงล้มลงต่อหน้าธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะความดุร้ายของสัตว์ร้าย แต่เพราะความอวดดีของตนเอง เสียงเตือนจากแผ่นดินจึงดังก้องขึ้นเหนือสวรรค์ ทวยเทพบนฟ้าตระหนักถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนผืนโลก พวกเขามองเห็นบทเรียนที่ควรถูกเล่าให้มนุษย์รุ่นต่อไปรู้ จึงตัดสินใจยกทั้งโอไรออนและแมงป่องขึ้นสู่สวรรค์ เพื่อให้เรื่องราวนี้คงอยู่ชั่วนิรันดร์ โอไรออนถูกวางไว้ทางทิศตะวันออกของท้องฟ้า เขากลายเป็นกลุ่มดาวของนักล่าผู้ยิ่งใหญ่ที่ยังยืนหยัด แต่โชคชะตากำหนดให้เขาไม่มีวันพบศัตรูเก่าอีก นี่คือจุดเริ่มต้นของการหลบหนีชั่วนิรันดร์ แมงป่องถูกยกขึ้นทางทิศตะวันตกของฟากฟ้า ด้วยร่างที่ทอดยาวราวรูปตัวเอสอันโดดเด่น ทุกครั้งที่แมงป่องเริ่มโผล่ขึ้นจากขอบฟ้า โอไรออนจะต้องรีบลับหายไปทันที การไล่ล่านี้ไม่ใช่การต่อสู้ แต่คือบทเรียน เป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลระหว่างพลังและความถ่อมตน บนท้องฟ้าทั้งสองไม่มีวันเผชิญหน้ากันจริง กลายเป็นตำนานแห่งการหนีและการตามในนิรันดร์กาล กลุ่มดาวแมงป่องเป็นหนึ่งในกลุ่มดาวที่เห็นชัดที่สุด หากมองในฤดูฝนจะเห็นร่างโค้งทอดยาวตามทางช้างเผือก รูปร่างของมันเด่นชัดราวแมงป่องที่กำลังจะฟาดเหล็กใน ความงดงามนี้ทำให้มนุษย์หลายยุคหลงใหล ดาวที่โดดเด่นที่สุดคือแอนทาเรส หัวใจสีแดงของแมงป่อง มันส่องแสงสีแดงลึกชวนสะดุดตาอย่างน่าเกรงขาม ขนาดมหึมาของมันใหญ่กว่าดวงอาทิตย์หลายร้อยเท่า จึงเป็นเหมือนเปลวไฟที่กำลังเต้นอยู่ในร่างสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ แอนทาเรสอยู่ไกลจากโลกหลายร้อยปีแสง ความสุกสว่างของมันทำให้เห็นเด่นแม้ในเมืองที่มีแสงรบกวน มนุษย์โบราณจึงให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับดาวดวงนี้ เพราะมันเปรียบเสมือนหัวใจที่เต้นอยู่ในท้องฟ้า ส่วนหางของแมงป่องโค้งเป็นรูปตัวเอสขนาดใหญ่ ประกอบด้วยดาวหลายดวงที่เรียงตัวอย่างสวยงาม ปลายหางคือเหล็กในที่ส่องแสงราวกำลังเตรียมจู่โจม รูปร่างทั้งชุดเหมือนสัตว์จริงบนฟากฟ้า เมื่อมองผ่านกล้องโทรทรรศน์ ความงามของแมงป่องยิ่งทวีขึ้น ดาวแต่ละดวงมีสีและอุณหภูมิแตกต่างกัน การไล่ระดับของแสงทำให้ดูเหมือนมันกำลังหายใจ เสน่ห์นี้ทำให้แมงป่องเป็นกลุ่มดาวที่ผู้สังเกตฟ้าหลงใหล ในอียิปต์โบราณ แมงป่องถูกมองเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญลักษณ์ของเทพีเซอร์เกต ผู้ปกป้องกษัตริย์ แมงป่องจึงไม่ได้เป็นเพียงสัตว์มีพิษ แต่คือผู้พิทักษ์และผู้ชี้ชะตาแห่งชีวิตหลังความตาย ชาวบาบิโลนมีความเชื่ออีกแบบ พวกเขามองแมงป่องเป็นผู้เฝ้าประตูแห่งสวรรค์ เป็นผู้คุมเส้นทางเข้าสู่โลกใต้พิภพ จึงเป็นตัวแทนของพลังที่ควรได้รับความเคารพ แมงป่องจึงไม่เคยเป็นเพียงสัตว์ที่ถูกมองว่าน่ากลัว แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังที่ยิ่งใหญ่แต่เงียบงัน ผู้ที่อยู่ระหว่างเขตของชีวิตและความตาย และเป็นตัวแทนของความลึกลับในธรรมชาติ เรื่องราวของโอไรออนและแมงป่องถูกเล่าขานมานาน มันไม่ใช่เรื่องของการต่อสู้เพียงอย่างเดียว แต่คือการเตือนใจถึงความอหังการของมนุษย์ และถึงผลของการท้าทายธรรมชาติ โอไรออนคือความกล้า แต่แมงป่องคือสติและเหตุผล สองพลังนี้ต้องสมดุลกันเสมอในโลกของมนุษย์ หากความกล้าล้นเกินก็อาจนำไปสู่ความพ่ายแพ้ และหากไม่มีความกล้าเลยก็ไม่อาจเติบโต ตำนานนี้ทำให้มนุษย์เห็นภาพชัดเจน ว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากขนาดหรือความแข็งแรง สัตว์เล็กๆ สามารถล้มผู้ยิ่งใหญ่ได้ ตราบใดที่ธรรมชาติเป็นผู้กำหนด ท้องฟ้าจึงกลายเป็นเวทีของบทเรียน โอไรออนและแมงป่องต่างแสดงบทบาทของตน หนึ่งคือผู้ล่า หนึ่งคือผู้ลงทัณฑ์ และทั้งคู่สื่อสารเรื่องราวนี้กับมนุษย์ทุกคืน เมื่อมองขึ้นไปบนฟ้าในคืนเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม จะเห็นแมงป่องเด่นเป็นพิเศษในซีกฟ้าใต้ ลำตัวของมันทอดยาวราวกับกำลังเคลื่อนไหว ความงดงามนี้ทำให้ผู้ชมรู้สึกตื่นตาและนอบน้อม ในช่วงเวลาเดียวกัน หากมองไปทางทิศตรงข้าม จะพบว่าโอไรออนได้ลับหายไปจากท้องฟ้าแล้ว ราวกับหลบเลี่ยงการเผชิญหน้าตามพจนานิรันดร์ นี่คือการเคลื่อนไหวที่ท้องฟ้าบรรเลงอย่างสมบูรณ์แบบ แม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนไป แต่เรื่องราวเหล่านี้ยังทรงพลัง เพราะมันสะท้อนธรรมชาติของมนุษย์ที่ไม่เคยเปลี่ยน ความกล้า ความหยิ่ง และผลของการท้าทายยังคงเป็นบทเรียนที่มนุษย์ต้องเรียนรู้เสมอ กลุ่มดาวแมงป่องจึงไม่ใช่แค่ลวดลายบนท้องฟ้า แต่เป็นผู้เตือนถึงพลังของธรรมชาติที่มนุษย์ควรเคารพ มันทำให้เราตระหนักว่าทุกสิ่งมีสมดุลของมัน และไม่มีใครยิ่งใหญ่จนเกินการตักเตือน เมื่อเราหันมองโอไรออน เราเห็นความมุ่งมั่นของมนุษย์ แต่เมื่อมองแมงป่อง เราเห็นพลังของการถ่อมตน ทั้งสองคือสัญลักษณ์ที่เชื่อมต่อกันอย่างลึกซึ้ง และท้องฟ้าก็เป็นเวทีที่เล่าเรื่องนี้ทุกค่ำคืน สุดท้ายแล้ว เรื่องราวของโอไรออนและแมงป่อง คือบทเรียนที่สะท้อนถึงความสมดุลระหว่างพลังและปัญญา มนุษย์อาจยิ่งใหญ่ แต่ธรรมชาติยิ่งใหญ่กว่าเสมอ ความถ่อมตนจึงเป็นเกราะที่ปกป้องเราอย่างแท้จริง และท้องฟ้ายังคงถ่ายทอดเรื่องราวนี้ให้โลกฟังในทุกค่ำคืน
ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราววิทยาศาสตร์และอวกาศ สไตล์พอดแคสต์แบบนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทั้งนี้เพื่อนๆยังสามารถสมัครสมาชิกกันได้อีกด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน หรือคอมเมนต์มุมมองของเพื่อนๆมาได้ ทางเราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน และพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราววิทยาศาสตร์และอวกาศ ที่คุณอาจไม่เคยรู้